เดี๋ยว เฮ้ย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  ปลาเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาโค หรือว่าปลาช่อนใหญ่เอา โอ้น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะผมนี่น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะ โอ้โห ตายแล้วนะผม โอ้ เขาใช้เขียดครับผมเนี่ย เขาใช้เป็นเขียดในการใส่นะครับ สองตัวแล้วนะฮะแต่ว่ามัน เอ่อมันตายนะผมปลาช่อนมันตายแล้วนี่ สวัสดีครับ อี พี นี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่กระท่อมสาวเมินนะผมจะ มาหยามไซนะครับเมื่อเช้าเอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ได้มาใส่ไซกับลุงของผมนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปหยามกันเลยดีกว่านะครับแต่ มีคนมาใส่เบ็ดในนาของผมนะครับซึ่งไม่เห็นคนเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้ ให้คนใส่สักเท่าไหร่นะครับเนี่ย ให้ดูนะครับคือแบบ หมานเกิน ตอนผมมาใส่ไม่ได้นะครับผม ที่คนอื่นมาใส่นะเนี่ย ปลาดมีแต่ปลาช่อนนะครับผมเนี่ย เป็นแบบปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีเหยื่อของเขานะครับผมแล้วก็ถงเขาอยู่ตรง บริเวณกระท่อมของผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะผมแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกก็คือเขาอยากใส่ก็ให้เขาใส่ไปเลยนะครับส่วนผมก็จะไป หยามไซของผมดีกว่านะครับ ยะไอไซนี่ก็คือ ถ้าภาษาบ้านผมนะครับเขาก็จะเรียกว่าซ่อนนะไปยามซ่อนอย่างสินะครับเป็นภาษาผู้ไทยนะครับ ไป เดี๋ยวไป ยามกันเลยดีกว่านะครับ ปกตินะเขาจะมาหยามในช่วงเช้าๆนะผมปกติเขาจะมาหยามในช่วงเช้าๆถ้าสายมาปลามันจะตายนะผม ปลามันจะตายนะก็เลยต้องหยามในช่วงเช้าๆแทนนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับวันวันนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะผมถูกไหมเอ่ย โอ้ไม่ถูกครับผมอันนี้ไม่ถูกนะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดดร้อนมากๆเลยนะครับบรรยากาศเนี่ย ไอ คลิปที่แล้วนะผมคลิปที่แล้วผมก็ได้ขึ้นไปหาหน่อไม้นะครับหลังจากหาหน่อไม้ปุ๊บผมก็ เดินทางลงมา หยามเบ็ดนะครับเอ้ยไม่ใช่หยามเบ็ดยามไซนะผม ยามไซ ดูอีกตัวนี้นะผมไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า โอ้ไม่ถูกครับผมอันนี้ก็ไม่ถูกนะ ไปเดี๋ยวไปดูตัวใหม่ต่อที่ใส่ในวันนี้ก็ ประมาณสิบเจ็ดอันนะผมประมาณสิบเจ็ดอันไม่ถึงยี่สิบนะครับเพราะว่าใส่แค่ตรงบริเวณนาของตัวเองนะผมไม่ได้ใส่นาของคนอื่นนะกลัวเขาว่านะผม ลุงก็เลยใส่แค่ นาตัวเอง นี้กันต่อนะครับมาดูหลังนี้กันต่อถูกไหมโอ้ไม่ถูกครับผม อันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน มาดูตรงนี้ ปึ๊บถูกไหมไม่ถูกนะครับอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน โอ้ ไม่หมานเลยครับผมสองอันนี้ก็ไม่หมานผมตัวนี้ ถูกไหมเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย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  ปลาเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาโค หรือว่าปลาช่อนใหญ่เอา โอ้น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะผมนี่น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะ โอ้โห ตายแล้วนะผม อืมเมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้มาหยามครับผมก็มาหยามอีกทีก็ โอ้โห เดี๋ยวเอาไว้ที่เดิมนะผมเดี๋ยวไว้ที่เดิมตอนนี้ที่ผมลงมาหยามนะครับเป็นเวลาประมาณบ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบนะครับผมบ่ายสองยี่สิบนะ ก็ โดนปลาช่อนไปหนึ่งตัวนะผมโดนปลาช่อนไปหนึ่งตัว น่าเสียดายมากเลยฮะนี่ อย่างว่าแหละครับผมเขาคือเขาให้มาหยามทุกๆเช้านะครับแต่ผมนั้นก็ กว่าจะไปทำนู่นนี่มานะผมลืมมาหยามเลย ไป เดี๋ยวไปดูตัวข้างหน้าต่อนะผม ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าถุงก็ไม่ได้เอามานะครับคิดว่ามัน มันไม่ได้ถูกนะผมก็เลยไม่ได้เอามานี่ ตัวใหญ่มากตัวนี้ โอ้โห ใส่เบ็ดก็ไม่หมานนะครับแต่คนอื่นมาใส่ก็หมานเกิน อันนี้ก็ไม่ได้นะผม โอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึง หมานขนาดนั้นนะครับ เนี่ยอันนั้นจะเป็นหลักเบ็ดของเขานะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูเขาใส่ เหยื่อเป็นอะไรนะผม ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรใส่เหยื่อ โอ้ เขาใช้เขียดครับผมเนี่ย เขาใช้เป็นเขียดในการใส่นะครับ แต่ว่าผมเอาเป็นไส้เดือนนะฮะอันนี้จะเป็นเขียดจีนานะที่เขาใส่เขาก็จะใส่ที่แบบ ไม่ได้จมน้ำสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้จมน้ำสักเท่าไหร่นะก็เลเลน้ำนะครับผมแต่ถ้าเป็นไส้เดือนนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อเป็นปลาปลาเขาเรียกว่าปลาปลาเข็งครับผม น่าจะเป็นปลาเข็งมากินนะครับ โอ้เดี๋ยวรอบหน้าครับผมเว้ยไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับถ้าใส่นี่ก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าแล้วผมผมหลาบแล้วผมเข็ดแล้วก็เลย ไม่อยากใส่สักเท่าไหร่นะ ก็น่าจะรอบที่แล้วแล้วผมก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมใส่ ตัวนี้ถูกไหมเอ่ย โอ้ยตัวนี้ก็ถูกครับผม เป็นปลาช่อนเหมือนเดิมนะ เนี่ย โอ้โห ปลาช่อนใหญ่แต่กลิ่นแบบ อือหือ ปลาช่อนสองตัวแล้วนะฮะแต่ว่ามัน เอ่อมันตายนะผมปลาช่อนมันตายแล้วนี่ ก็มาหยามในช่วงสายๆมันก็เลยเดสมอลเล่แล้วนะฮะ ไป หอยก็หน่วยใหญ่ๆนะผมหอยก็ใหญ่เกินหอยเชอรี่นะครับผมนี่นี่หอยเชอรี่ใหญ่มาก ไป เดี๋ยวไป ดู ที่อื่นต่อนะผมเดี๋ยวไปดูหลังอื่นต่อไม่รู้ว่า จะถูกไหม เนี่ย วันนี้ก็ได้ไปแล้วนะผมสองตัว กับสิบเจ็ด หลางนะผมกับสิบเจ็ด อัน เนี่ยมีแต่คันเบ็ดเหมือนเดิมนะผม มีแต่คันเบ็ดของเขาเหมือนเดิมอันนี้ก็น่าจะโอ้เป็นเขียดเหมือนเดิมครับผม เขียดทรายแต่ไม่ไม่ถูกปลานะครับไม่โดนปลา นู่นอันนั้นก็มี ไปเดี๋ยวผมก็ หาถุงใส่นะผมผมจะหาถุงใส่ปลาของผมนะนี่ วันนี้ก็ได้เป็นปลาสองตัวนะผม เป็นหน่อไม้ครับผมหน่อไม้ที่เอามา ฝากเพื่อนนะผมหน่อไม้ที่มาฝากเพื่อน โอ้โหเนี่ย ปลาเป็นเมือกเป็นเมือกแต่ว่าตายแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นป่าฝ่าดงแต่อย่างใดนะฮะ วันนี้จะมา หยามไซนะผมหยามไซดูป่านะ ไม่รู้ว่าจะถูกปลาหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเราลง ลงไปดูไซของเรากันดีกว่านะครับ อันนี้ก็อะไร อึ๊บ โอ้โหปลาของชาวบ้านนะผมเนี่ย ชาวบ้านใส่เบ็ดปลานะครับ ได้ปลามาหนึ่งตัว น่าจะเป็นปลา ปลาดุกนะผมอันนี้เป็นปลาดุกหนึ่งตัวนะ เมื่อคืนก็ ไม่รู้ว่าใครมา ลักใส่เบ็ดผมนะผมเนี่ย เอาเบ็ดมาแบบ เออ อย่างว่าครับผม ผมไม่อยู่แค่คืนเดียวนะฮะ ไม่อยู่แค่คืนเดียว มีคนมา จอบใส่เบ็ดของผมเลย นี่ อันนี้น่าจะเป็นเบ็ดของ ชาวบ้านนะฮะ โอ้โห เขาคิดว่าผมไม่ได้มานะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ร้อนร้อนนะผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ กว่าจะทำธุระนู่นนี่นั่นเสร็จนะครับ ก็ปาไปสักแปดโมงเลย ไป อันนี้ก็จะเป็นกระปุกนะครับที่ผมจะไปใส่ปลานะครับ ไม่รู้ว่าจะ ถูกปลาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ กลัวแต่ว่า เขามาใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้นะครับผม เขามาใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้แล้วเขาจะ มาลักหยามนะผม เนี่ย ดูได้เลยนะครับ มันไม่เจ็บดิน นี่มันไม่เจ็บนะครับ ปกติมันต้องเจ็บกว่านี้นะ คือผมเอาลงเจ็บประมาณนี้นะ เขาก็ น่าจะมาลักหยามนะครับ โอ้โห ถ้ามา ลักหยามวันนี้ก็คงไม่ไหวนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลงมา หยามดูนะผม ผมมาหยามดูก็ได้ประมาณสองตัวนะผม ปลาช่อนนะ ปลาช่อนตัวเท่าแขนนะครับ ปลาช่อนตัวเท่าแขนที่ได้เมื่อวานนี้ แต่ว่ามันผมลงมาหยามก็ประมาณช่วงบ่ายแล้วนะครับ มันก็เลยเน่านะผม ปลาก็เลยเน่า ไปเดี๋ยวมาดูหลังต่อไป ได้อะไรนี่ โอ้โห น้องปู ได้น้องปูนะผม <laughs> ได้น้องปูนาอ่ะไม่เป็นไร ได้ถ้าได้ปูก็จะเอาไปจี่ในช่วง เช้า เอ้ยไม่ใช่เช้านะครับ เอาไปกินตอนเที่ยงนะครับผม นี่ หรือก็หรือไม่งั้นก็กินได้ทุกเมื่อนะครับผม เอาไป ใส่ เขาเรียกว่า เอาไปใส่อัน ใส่เกลือนะผม ร้อนร้อน พอ ตกบ่ายมานะครับ พอตกบ่ายมาก็ ฝนนะผม พอตกบ่ายมาก็ฝน เช้าก็แดดบ่ายก็ฝนนะฮะ โอ้โห ไม่โดนอะไรเลยครับ เสียดายมาก เสียดายมาก ปกติมันก็ น่าจะโดนปลาเนี่ยสักตัวสองตัวนะผมเดี๋ยวผมทำ ร่องให้ปลาลงก่อนนะครับ ทำร่องไว้ก่อน น้ำมันจะได้ไหลแบบดกดวกลงไปตรงนั้นนะ โอ้โห หลังนี้มีแต่หอยเชอรี่ครับผม หลังนี้มีแต่หอยเชอรี่ เนี่ย หอยเชอรี่ทั้งหมดเลยนะฮะ สรุปคือวันนี้ไม่ได้สักตัวนะผม เช้านี้ไม่ได้สักตัวนะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เป็นเช้าที่ ยี่สิบห้า ปลาก็ไม่ได้สักตัว แต่ไม่เป็นไรครับผม วันนี้ก็ยังมี เวียกอย่างอื่นต่อนะผม ผมก็มีเวียกอย่างอื่นต่อก็คือ ไป บำรุงหน้ายางครับผม ไปบำรุงหน้ายาง แม่ก็ใช้ไปบำรุงหน้ายาง ผมก็เลย เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับผม เนี่ย วันนี้ก็เวียกก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึงนะครับ อี พี นี้ก็จะ มีประมาณนี้ครับผม ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ถ่ายทำ ในช่วงตอนเช้าๆให้ดูเลยนะครับ กับการ ทำกับข้าวหุงกาแฟกาแฟนะครับผม